สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรี เป็นอีกหนึ่งเมืองของภาคตะวันออกที่ไม่ได้มีแค่อาหารทะเลหรือข้าวหลามอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชลบุรีก็คือเครื่องจักสานนั่นเอง และวันนี้จะพาไปดูงานจักสานที่สามารถซื้อเป็นของฝากกลับบ้านได้ในราคาเบาๆเท่านั้น ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลบ้านสวน ก็เรียกได้ว่าอยู่กลางเมืองกันเลยทีเดียว และที่ตำบลบ้านสวนก็มีร้านปินิดาตะกร้าสาน โดยการใช้เส้นพลาสติกสานเป็นตะกร้าขนาดต่างๆ ตั้งแต่ใบเล็กพกพาง่าย ยันไซส์ใหญ่ขนาดกระเป๋าเดินทางกันเลยทีเดียว ลวดลายก็มีให้เลือกกันหลากหลายแบบหลายสีหลายสไตล์ ตะมุตะมิยันเลิศหรู คุณแม่ก็ใช้ง่าย คุณลูกก็ใช้ดี
เริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ บาทค่ะ สูงสุดก็ไม่น่าจะเกิน ห้าร้อย บาทนะคะ อ่า ของเราก็เป็น หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ แล้วก็เป็น โอท็อป ของจังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งปีนี้เราก็ได้ อ่า ดาวมาเป็นของเราแล้วค่ะ ส่งคัดสรรดาวได้จุดเริ่มต้นของเราปีนี้เราก็ได้ ได้เริ่มจาก สาม ดาวนะคะ เราก็ภูมิใจที่อยากจะสนับ เอ่อ เสนอสินค้าของดีของชุมชนบ้านสวนเรานะคะ หนึ่ง หนึ่งผลิตภัณฑ์นั้นก็คือจักสานด้วยเส้นพลาสติกของ เอ่อ กลุ่มแม่บ้านบ้านสวนนะคะ ของเราเนี่ยใช้ดีใช้ทนแล้วก็ราคาประหยัดค่ะ สามารถจับต้องง่ายราคาเบาๆ สามารถที่จะไปได้ทุกหนทุกแห่งเป็นของขวัญปีใหม่วันเชงเม้ง วันเกิด เอ่อ วัยเกษียณเนี่ยสามารถจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีค่ะ ดีใจทั้งผู้ให้และก็ผู้รับค่ะ
ถูกใจกันไหมล่ะครับกับตะกร้าสวยๆ ของฝากจากชลบุรีอีกหนึ่งอย่าง จะซื้อไปช้อปปิ้ง จะซื้อไปใช้เองก็ได้ก็เก๋กูด หรือจะไปฝากใครใครก็บอกว่าดี ใครสนใจอยากช้อปปิ้งปินิดาตะกร้าสาน สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ปินิดาตะกร้าสาน หรือโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ห้า ห้า แปด